วันนี้จะมาแนะนำวิธีการใช้งานเครื่องดูดเสมหะคลิปรุ่น t c 2 0 0 0 v ครับเครื่องดูดเสมหารุ่นนี้ทำจากวัสดุอลูมิเนียมแข็งแรงทนทานทำงานด้วยระบบปั๊มสัญญา,าศระบบลูกสูบดูแลรักษาง่ายไม่ต้องใส่สารหล่อลื่นครับโดยตัวเครื่องนะครับจะมีอัตราการดูดอยู่ที่3 0มสถึงสีลิตรต่อนาทีมาพร้อมกระบอกเก็บเสมหาขนาด8 0 0มลิตรน้ำหนักเครื่องเพียง4.7กิโลกรัมครับในส่วนของน้าปัดแสดงผลนะครับจะมีเกจวัดระดับแรงดูดของเครื่องดูดเสมหะมีหน่วยเป็นม mm ิลลเมตรปอ อุปกรณ์ประกอบการใช้งานสายซิลิโคนที่มาพร้อมแมกเยฟิลเตอร์ครับและคอนเนคติงทิวบ์ขั้นตอนการใช้งานนะครับให้ใช้สายซิลิโคนที่มาพร้อมแมกเยฟิลเตอร์ต่อเข้ากับตัวเครื่องโดยใช้ด้านนี้นะครับทำให้แน่ใจว่าต่อสนิทเข้ากับตัวเครื่องแล้วอีฝั่ของซิลิโคนต่อเข้ากับข้อต่อข,ของฝากระบอกด้านบนบริเวณนี้ครับ จากนั้นอีกด้านที่ไปหาผู้ป่วยให้ต่อข้อกับสาย connecting tube ครับส่วนอีกด้านของ connecting tube นะครับให้ต่อข้อกับ f i n g e c t i p กับสาย suction ครับการเึกค่าในการใช้งานขั้นตอนแรกเปิดเครื่องจากนั้นอุ่ช่องอากาศอีกฝั่งที่จะต่อไปหาผู้ป่วยครับ สังเกตที่ตัวหน้าปัดนะครับตัวเข็มจะค่อยๆเพิ่มค่าแรงในการดูดเรื่อยๆเราจะอุดไปเรื่อยๆจนกว่าเข็มจะเริ่มนิ่งครับจากนั้นนะครับให้ปรับค่าที่ต้องการใช้งานโดยปกติผู้ใหญ่จะอยู่ที่100-150ไม่เกิน180มิลลิเมตรตลอดครับหลังจากปรับได้ค่าที่ต้องการแล้วนะครับให้ปล่อยมืออีกด้านที่อยู่ช่องอากาศเอาไว้จากนั้นปิดเครื่องอีได้ของช่องอากาศนะครับให้ต่อเข้ากับ connecting tube เตรียมพร้อมสำหรับการใช้งาน เปิดครั้งอีกครั้งสามารถใช้งานได้เลยไม่จำเป็นต้องตั้งค่าใหม่ครับ